กินแล้วมันมันหายเลยไงหมอหนูก็เลยตกใจก็เลยต้องหยุดกินก่อน
อ่า ตอนแรกเป็นอะไรมานะคะ
ปวดตึงคอบ่าไหล่
อ่าเป็นมากี่ปีละ
สี่ห้าปีแล้ว
แล้วรักษาไงมา
ก็กินยาฝังเข็มกายภาพ
นี่ระบบไม่หายเลยไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
อ่าเครียดไหม
ก็เครียดอยู่
ก็เครียดแล้วไปเอ็มไอหมอว่าไงบ้าง
หมอบอกว่าเป็นกระดูกคอเสื่อม
หมอต้องผ่าแล้วเป็นไงรู้สึกเครียดไหมเครียดอ่าแล้วทำไมอยู่มาสั่งยาหมอคะ
เครียด แม่เขาเห็นไงเห็นหมอใน TikTok ก็เลยลองสั่งดูหนูก็ลองคุยในไลน์แหละก็ซื้อยาหมอไปกินแล้วมัน
อ่า อืม อืม
มันหายเลยไงหมอหนูก็เลยตกใจก็เลยต้องหยุดกินก่อน
อ่า อ่า
กลัวก็เลยอยากมาหาหมอแบบโดยตรงแบบเจอตัวต่อตัวเลยดีกว่าให้หมอจัดไปให้ใหม่เลย
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้บอกหมอนะ
ค่ะ
ว่ากินยากายภาพมาไม่หายสี่ห้าปีพอกินยาหมอแล้วดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
เลยตกใจ
ตกใจเลยหยุดกินก่อน
แล้ว เลยก็เดี๋ยวก่อนนะหายแล้วดีใจไหมหรือไม่ดีใจตกใจมากกว่า
ก็ดีใจดีใจตกใจมากกว่าค่ะ ก็เลยเอ๊ะทำไมมันไม่ปวดเลยอย่างเงี้ยก็เลยงงตกใจก็เลยหยุดก่อน
อ่า มันต้องดีใจดิมันจะไปตกใจอะไรเล่า
ก็มันแบบ
ก็มันกินมาไม่เคยหายเลย
ใช่ค่ะกินมาตลอดกินหลายหลายหลายยี่ห้อแล้วใช่หลายหลายหมอแล้วไงค่ะไม่หาย
เออ กินหลายยี่ห้อแล้วเออ เออไม่หายเลยสี่ห้าปีนี่คือไม่ใช่ไม่หารักษาแล้วหมอว่าต้องผ่า
ใช่ ใช่ค่ะ
พอหายก็เลยตกใจ
ตกใจ
ทุกคนครับถ้าหายต้องดีใจนะครับทุกคน
เลยอยากมาหาหมอ